จัดรถสวยๆ ดีๆ นะครับ ส่งท้ายเดือนมีนาคมกันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ มีรถสวยๆ รอให้ท่านผู้ชมจับจอง สิบ คันสวยๆ เน้นๆ เลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์จากค่ายใบพัดสีฟ้าขาวนะครับ รุ่น flagship เรือธงดีที่สุดกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง BMW เจ็ดสามศูนย์ LD M Sport นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Mineral White นะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เป็นขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปชุดแต่ง M Sport รอบคันกระจังหน้าสุดเท่ ไฟหน้า BMW Laser Light นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก M Sport นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมคาลิเปอร์เบรกนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นไซส์ long wheelbase นะครับ ซีดานไซส์ใหญ่นะครับ มีประตูดูดนะครับ มีระบบ Keyless Go นะครับ คันนี้ได้กุญแจ Display Key ด้วยไฟท้ายสวยงามเลยทีเดียว เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ตัดเย็บแบบพิเศษได้เครื่องเสียง Harman Kardon พวงมาลัย M Sport นะครับ พร้อมปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ touchscreen นะครับ ส่วนคอนโซลกลางนะครับ มีปรับฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็สบายเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสามารถปรับเอนนอนได้นะครับ มีหน้าจอแยกจากทางด้านหน้าซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิแยกได้ สี่ โซนนะครับ ได้ตัวรีโมทรุ่นใหม่นะครับที่เป็นตัวแท็บเล็ตนะครับที่สำคัญนะครับความสวยงามคันนี้จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับหลังคา panoramic แบบ Sky Lounge สวยงามมากๆ คันนี้วิ่งน้อยพร้อม warranty บี เอส ไอ จาก BMW ครบเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สองหมื่นกับห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty บี เอส ไอ ถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก กับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับหลาย ๆ สัปดาห์ในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมมีรถรหัส ห้าสิบสาม เข้ามาโดยตลอดเลยทีเดียวนะครับ เพราะนอกจากรถรุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ รถมือสองเนี่ยยังเป็นที่ต้องการในตลาดอยู่เลยทีเดียวนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White เครื่องยนต์จัดเต็มนะครับ ชุดแต่งแน่นครบเลยทีเดียว และมือหนึ่งตอนนี้รุ่นนี้นะครับเลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าช่วงล่าง Air Suspension นะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time นะครับ แล้วก็จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด แบบ ไนน์ G-Tronic ด้วยนะครับ ชุดแต่งครบเลยทีเดียวกระจังหน้าเป็นตัว จี ที นะครับ ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ยี่สิบ นิ้ว Caliper Brake เอ เอ็ม จี หลังคา Sunroof นะครับ แล้วก็รูปทรงรถเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ ซี แอล เอส เลยทีเดียวนะครับ เป็นซีดานสปอร์ตคูเป้กระจก frameless ระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายชุดแต่งครบเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ducktail Spoiler ชื่อรุ่น รหัส ห้ ห้าสิบสาม นะครับ เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่ เสียงท่อเนี่ยกระหึ่มเช่นกันนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access โดยเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ มีเพจ เอ เอ็ม จี นะครับแปะอยู่ที่เบาะด้วยนะครับ ได้ belt แดงนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี หน้าจอ Command ออนไลน์นะครับครบเลยทีเดียวโหมดฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายนะครับมีโหมด เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะปรับช่วงล่างแยกได้นะครับคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมกำลังต้องการรถที่ performance ดีๆนะครับเน้นความแรงคันนี้จัดไปได้เลยครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กับ ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับรถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมถึงแม้จะเป็นตัวรุ่นก่อน Facelift นะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันเมื่อกี้นะครับก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับราคาก็ดีมากๆห้ามปล่อยผ่านเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz นะครับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี มาพร้อมสีดำ Obsidian Black รุ่นเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับจัดเต็มนะครับ สามพันหกร้อย สูบเบนซินนะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับระบบขับ สี่ ช่วงล่างถุงลมนะครับมาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ ห้าสิบสาม รอบคันกระจังหน้าสุดเท่ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมคาลิเปอร์เบรก เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ กระจก frameless ระบบ Keyless Go แพ็กเกจไฟท้ายสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ชุดแต่งครบเลยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งในรูปแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหนัง การเดินด้ายสีแดงนะครับ belt สีแดงพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ออปชั่นความปลอดภัยครบครันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบขับตามคันหน้าตัว Blind Spot นะครับ ประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับ Lane Keeping Assist นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย ถือว่าเป็นสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่น่าใช้งานมากๆ สัปดาห์นี้มีมา สอง คันนะครับ คันขาวเมื่อกี้กับคันดำคันนี้ชอบคันไหนจัดไปเลยครับท่านผู้ชม คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กับ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่ซีดานทรงใหญ่กันบ้างนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้นะครับประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานไว้ใจได้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz อี สามร้อย Plug-in Hybrid Avantgarde Facelift นะครับมาพร้อมสีเทานะครับ Graphite Grey Metallic ได้เครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid รุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ห้า แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าสิบ กิโลเลยทีเดียวนะครับเน้นการประหยัดพลังงานชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับเป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับทรงรถเนี่ยใหญ่กว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมไฟท้ายรุ่นใหม่นะครับช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับเก็บสัมภาระของเนี่ยได้จัดเต็มเลยทีเดียวเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package ครบเลยทีเดียวกล้องถอยหลังพวงมาลัย Multi Function รุ่นใหม่นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับเป็นตัวระบบทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Bluetooth ยู เอส บี ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อม Sun Protection Package นะครับสำหรับ E-Class คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สอง องพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้ใช้ดีการันตียืนยันเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ D เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงินนะครับ Iridium Silver มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดเลยทีเดียวรุ่นนี้หายากแล้วก็รถเนี่ยใช้ดีไม่มีจุกจิกเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่งสุดหล่อรอบคันนะครับ เอ เอ็ม จี Body Part ได้ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้าย แอล อี ดี ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งสวยงามหรูหราตามแบบฉบับของ E-Class เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะ Nappa เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ Command Online มี Wireless Charger ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ตอนนี้นะครับรถหายากจริงๆนะครับคันนี้เข้ามาสภาพสวยงามเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่น กับ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับท่านผู้ชมใช้ดีในทุกรุ่นนะครับรวมถึงมาอยู่ใน ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า รุ่นยอดนิยมคันนี้ด้วยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D Avantgarde Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Graphite Grey Metallic ตัว Minor Change Facelift นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรุ่นบล็อกเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับ โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นชุดแต่ง Avantgarde รอบคันนะครับได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับขนาดรถเนี่ยจะเล็กกว่าตัว E-Class นิดหน่อยนะครับแต่ยังกว้างนั่งสบายตามแบบฉบับของ C-Class แน่นอนนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในเนี่ยนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้ากล้องถอยหลังพวงมาลัย multifunction ครบเลยทีเดียวนะครับหน้าจอเป็นตัว เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับมีโหมดฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกหลากหลายนะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้นะครับรุ่นนี้นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist ด้วยนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานเลยทีเดียวสำหรับ C-Class คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับอีกหนึ่งคันในรุ่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้ได้สเปคสูงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่สำคัญนะครับราคาดีมากๆเลยทีเดียวกับรถเข้ามาประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด นะครับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D Exclusive Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black คันเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัว Avantgarde นะครับคันนี้เป็นตัวสเปคเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจะเป็นตัว Exclusive ได้ออปชั่นครบเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ เช่นกันนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Exclusive รอบคันนะครับเพิ่มเติมกระจังหน้าเป็นตัว Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวจมสุดเท่เลยทีเดียวได้ไฟหน้าแบบตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว multi-beam ล้อแม็กนะครับขนาด สิ แปด นิ้วนะครับ ด้านข้างตัวรถเนี่ยมีความสวยงาม ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม silver beige นะครับ และตัดด้วย trim ลายไม้สีน้ำตาลสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีนะครับ พวงมาลัย Multi Function สาม ก้านนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยใช้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว คันนี้มาพร้อม Sun Protection Package นะครับสำหรับเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สามหมื่น กับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ งบประมาณไม่ถึงล้านนะครับท่านผู้ชมได้เบนซ์สวยๆ วิ่งน้อยแบบสบายๆ ได้เลยนะครับ กับรถเข้ามาประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black คันนี้เป็นรุ่นตัวก่อน Facelift นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขุมกำลังเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ เสียบชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งเต็มเนี่ยนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลเลยทีเดียวเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าออกมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาเฉียด สาม ล้านเลยนะครับมาในวันนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ถึง แปดแสน บาทนะครับคุ้มมาก ๆ เลยทีเดียวมาพร้อม body part สุดสวยรอบคันนะครับล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วไฟท้ายสวยงามนะครับช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลัง เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย สาม ก้าน multifunction นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายคันนี้รถสวยสภาพดีวิ่งน้อยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่น กับ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ไซส์เล็กสเปคโดนใจในราคาย่อมเยานะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย Urban Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีบลอนด์เงิน Polar Silver และนี่คือรถไซส์เล็กนะครับตัวเริ่มต้น A-Class นะครับมาในรหัส ซี แอล เอ นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับมองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความสปอร์ตคูเป้ผสมผสานความเป็นซีดานนะครับและยังไม่ทิ้งนะครับความที่เป็นรุ่น ซี แอล นะครับจากกระจก frameless นั่นเอง ไฟท้าย แอล อี ดี เป็นเอกลักษณ์สุดสวยเลยทีเดียวนะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัวเบาะเนี่ยเป็นทรง Artico ด้วยนะครับเท่มากๆเลยมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังนะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต multifunction นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวรุ่นก่อน Facelift นะครับปรับโหมดฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกหลากหลายนะครับมีโหมดการขับขี่ Eco Comfort Sport Individual นะครับรุ่นนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้นะครับมาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และยังมีความปลอดภัยอย่างตัว Brake Assist มาให้ด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สภาพสวยงามในงบประมาณไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทเช่นกันครับสำหรับ ซี แอล เอ คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ เจ็ดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเป็น เอส ยู วี ทรงสปอร์ตคันเดียวของสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลและ warranty ยาวๆ ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับ มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร สี่ สูบนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ช่วงล่างยกสูงกำลังพอดีนะครับ มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package นะครับ ด้านท้ายก็สวยงามหรูหราตามแบบฉบับคูเป้ ไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เบาะ Memory Package นะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดครบเลยทีเดียว หน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ เลือกฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายนะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลใช้ดีและรถหายากมาก และคันนี้นะครับท่านผู้ชมยังมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ยาวๆด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นกับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สองล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ สิบ คันนี้รอให้ท่านผู้ชมเจ้าของนะครับแล้วก็ถ้ามาที่ Benz เอ็น เค นะครับมีรถสวยๆกว่า สองร้อย คันให้ท่านผู้ชมเลือกทีเดียวเลยนะครับมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ